สวัสดีครับสำหรับรายการ Crypto Talk โดยผมบก.แก๊ปในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเทรนด์แนวโน้มของอุตสาหกรรมสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับที่จะเกิดขึ้นในปี 2023 นี้นะครับก็สำหรับปี 2022 ที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าตลาดคริปโตแล้วก็สินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยก็ค่อนข้างย่ำแย่ทีเดียวนะก็ตลาดเป็นขาลงมาตลอดนะครับแล้วก็มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นตลอดทั้งปีเลยก็เริ่มตั้งแต่การล่มสลายของ Terra Chain แล้วก็ เหรียญ Luna นะฮะแล้วก็ตามมาด้วยการล่มสลายของ FTX นะแล้วก็เป็น Exchange รายใหญ่นะครับซึ่งก็จะได้สร้างความ บทความเชื่อมั่นนะครับในอุตสาหกรรมคริปโตไปเนี่ยค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับแต่คราวนี้เนี่ยก็จะมีคำถามนะครับว่าแล้วในปี 2023 เนี่ยครับตลาดคริปโตเนี่ยและสินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ยครับจะกลับมาเป็นขาขึ้นได้หรือไม่นะครับแล้วจะมีเหตุการณ์หรือว่ามีเทรนด์อะไรบ้างนะครับที่เราต้องจับตานะว่าถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสนะครับที่ทำให้อุตสาหกรรมสินทรัพย์ดิจิตอลแล้วก็ตลาดคริปโตเนี่ยครับก็จะมีโอกาสกลับมาเป็นขาขึ้นได้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาไล่เรียงให้ฟังนะว่าจะมีประเด็นมีเรื่องราวอะไรกันบ้างนะครับก็ถึงช่วงนี้นะครับยังไงก็รบกวนฝาก กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง YouTube ของ Editor Gap ด้วยนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าแล้วจะมี ปัจจัยอะไรครับที่จะทำให้ตลาดคริปโตครับสามารถที่จะกลับมาเป็นขาขึ้นได้นะครับก็ ข้อแรกเลยเนี่ยนะผมมองว่า ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสาเหตุที่ทำให้ตลาดคริปโตเนี่ยเป็นขาลงก็ต้องยอมรับว่าเป็นเพราะนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยมีการขึ้นดอกเบี้ยที่ค่อนข้างแรงตลอดทั้งปีนะครับโดยเฉพาะช่วงแต่เดือน ประมาณเมษายนเป็นต้นมาเนี่ยครับ เงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าก็มีสงครามของรัสเซียแล้วก็ยูเครนนะครับคราวนี้เนี่ยพอเงินเฟ้อเพิ่มมากขึ้นเนี่ยทางเฟดเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีการขึ้นดอกเบี้ยที่แรงนะเพื่อที่จะสกัดเงินเฟ้อนะเพราะเงินเฟ้อสหรัฐขึ้นไปพีคสูงสุดเลยเนี่ยครับอยู่ที่ระดับเกือบๆก็คือ 9% เกือบ 10% เลยทีเดียวนะครับ การขึ้นดอกเบี้ยแรงๆเนี่ยในอัตราระดับ 0.75% 4 ครั้งติดต่อกันเนี่ยครับ ทำให้เงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่ามากขึ้นนะครับแล้วก็ราคาสินทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นหุ้นเทคโนโลยีเป็นทองคำหรือว่าคริปโตเนี่ยเป็นขาลงตลอดทั้งปีเลยเนี่ยครับแต่คราวนี้เนี่ยเราพอจะคาดหวังได้ครับว่าในปีนี้ครับ นโยบายการเงินของเฟดเนี่ยนะครับอาจจะมีการ ปรับเปลี่ยนทิศทางนะครับก็อันนี้เป็นภาพของประธานเฟดนะครับคุณเจอโรม พาวเวลนะครับตอนนี้เนี่ยมันเริ่มเห็นทิศทางแล้วครับว่าจากการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อล่าสุดเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับออกมาที่ 6.5% นะครับก็คือเดือนพฤศจิกายนเนี่ยอยู่ 7.1% นะถ้าเกิดว่ามันลดลงแล้วก็มาเป็นเทรนด์ที่ชัดเจนนะครับว่าเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยมีการปรับตัวลดลงแล้วนะครับคราวนี้เนี่ยก็ไม่มีความอาจจะแล้วกันนะครับว่าไม่มีความจำเป็นที่เฟดเนี่ยจะต้องขึ้นดอกเบี้ย แรงๆนะครับอีกต่อไป พอไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยแรงเนี่ยก็เท่ากับว่าเงินดอลลาร์ตอนนี้ครับก็มีสิทธิ์ที่จะอ่อนค่าลงนะครับพอดอลลาร์อ่อนค่าลงเนี่ยก็จะเป็นโอกาสของสินทรัพย์อื่นๆนะครับ ทั้งที่เป็นตลาดหุ้นทองคำแล้วก็บิตคอยน์นะก็อาจจะมีโอกาสนะครับที่จะกลับมา เป็นขาขึ้นได้อีกรอบนะครับ คราวนี้เนี่ย ตอนนี้ดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยเริ่มที่จะ เรียกว่าชะลอการขึ้นดอกเบี้ยแรงๆแล้วนะครับแต่ว่าโอกาสที่จะเกิดการกลับทิศของนโยบายดอกเบี้ยเนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับก็คือตอนนี้มีการจับตาว่าสหรัฐเนี่ยจะเกิด สิ่งที่เรียกว่า recession หรือเปล่าหรือว่าเศรษฐกิจถดถอยนะครับถ้าเกิดตัวเศรษฐกิจถดถอยขึ้นมาเนี่ยครับ การที่ มีดอกเบี้ย ระดับสูงๆเนี่ยนะครับก็จะไม่ดีต่อเศรษฐกิจเพราะว่ามันก็จะไม่เกิดการกู้เงินจะไม่เกิดการใช้สอยอะไรเงี้ยครับ ตัว recession เนี่ยเป็นไปได้ว่านะครับว่าอาจจะเกิด มีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้นในไตรมาส 2อะไรเงี้ยครับแต่ว่าต้องดูแนวโน้มผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในสหรัฐประกอบกันไปซึ่งจะเริ่มทยอยประกาศ ตั้งแต่กลางเดือนมกราคมนี้เป็นต้นไปนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยเริ่มเข้าสู่ recession เนี่ยนะครับ นโยบายของเฟดอาจจะต้องหยุดการขึ้นดอกเบี้ยนะเพราะว่าเงินเฟ้อก็ลงแล้วนะแต่ว่าตอนนี้เกิดเป็น recession ขึ้นมาแทนนะครับ หยุดขึ้นดอกเบี้ยนะครับแล้วถ้าเกิดเศรษฐกิจอาจจะยังไม่ดีเนี่ยอาจจะต้อง มีการลดดอกเบี้ยซะด้วยซ้ำไปนะครับหรือแม้แต่การกลับมาทำ QE อีกรอบนะถ้าเกิดเศรษฐกิจมันแย่มากๆอะไรเงี้ยนะครับ เมื่อ มีการกลับทิศของนโยบายการเงินของเฟดเนี่ยครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดสำคัญนะครับที่จะทำให้ราคา บิตคอยน์ แล้วก็สินทรัพย์ดิจิตอลนะครับก็มีโอกาสที่จะกลับตัวเป็นขาขึ้นได้นะเพราะว่าพอ เม็ดเงินที่เคยอยู่ในเงินดอลลาร์เนี่ยมีการไหลกลับนะครับมีการไหลกลับ ไปที่สินทรัพย์อื่นๆเนี่ย เป็นไปได้ว่าตรงนี้มันจะเป็นแรงขับเคลื่อนนะครับของ ราคาให้มันสามารถที่จะปรับตัวกลับมาเป็นขาขึ้นได้นะอันนี้ก็ต้อง ติดตามกันดูไปนะครับว่านโยบายการเงินของเฟดเนี่ย จะมีการปรับทิศทางหรือเปล่านะครับ คราวนี้มาดูที่ปัจจัยที่2กันนะครับว่าแล้วจะมีปัจจัยอะไรบ้างนะครับที่จะเป็นผลบวกต่อตลาดคริปโตนะครับตรงนี้เนี่ย ผมมองว่ามันจะมีประเด็นหนึ่งนะที่ ก็พูดคุยกันมาหลายปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ น่าจะประมาณปี 1718 แล้วแหละนะแล้วก็ยังไม่มีที่สิ้นสุดนะครับยังไม่ตกลงกันได้ก็คือ กองทุน ETF ของ Bitcoin นั่นเองนะครับแต่จริงๆตอนนี้เนี่ยเรามีกองทุนที่เป็น Bitcoin Future อยู่แล้วนะครับเป็น ETF นะแต่ว่าลงทุนใน Bitcoin Future นะครับคราวนี้เนี่ยกองทุน ETF ที่ลงทุนใน Bitcoin Future เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลอะไรต่อตลาดคริปโตเท่าไหร่นะเพราะว่าเขาไม่ได้ไปลงทุนนะครับไม่ได้ลงทุนใน ตลาด spot ของ Bitcoin โดยตรงนะแต่ว่าไปลงทุนในตลาด future ของBitcoin ตลาด CME นะฮะก็ตลาด CME เนี่ยเป็นตลาดอนุพันธ์นะครับที่อยู่อเมริกาแล้วก็เป็นตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับไปลงทุนผ่าน Bitcoin Future แทนซึ่ง Bitcoin Future ใน CME เนี่ยเขาก็ต้องมีการ ปรับเปลี่ยนของราคาครับก็จะเป็นไปตามราคา spot ของ Bitcoin นั่นเองถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้ไปลงทุนใน Bitcoin โดยตรงสักเท่าไหร่นะมันไม่ได้ทำให้เกิด demand ความต้องการใน Bitcoin เพิ่มขึ้นนะครับคราวนี้เนี่ย พอ ไม่ได้ลงทุนใน Bitcoin โดยตรงนะก็อาจจะไม่ได้ผลต่อราคามากนะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยตัว Bitcoin ETF เนี่ยก็มีหลายเจ้านะฮะที่ได้ไปยื่นต่อกลต.สหรัฐในการที่จะขอยื่นจัดตั้งนะครับ ก็มีตั้งแต่มี ARK Invest นะก็ขอแล้วก็ Grayscale ก็ขอนะแล้วก็มีผู้บริษัทจัดการกองทุนหลายหลายกองทีเดียวนะที่ไปยื่นกับกลต.สหรัฐนะครับในการที่จะ ขอจัดตั้ง Bitcoin ETF นะคราวนี้เนี่ยความสำคัญของ Bitcoin ETF เนี่ยครับ พอมีกองทุนนี้แล้วเนี่ยก็มีโอกาสสูงนะครับที่ จะเกิดแรงซื้อเข้ามาใน Bitcoin แล้วก็คราวนี้เนี่ยจะมีเม็ดเงินจากนักลงทุนสถาบันเนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่ จะเข้ามา ในตลาดคริปโตได้ค่อนข้างมากนะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับว่ามีคนที่สนใจครับในตลาดคริปโตเนี่ยค่อนข้างมากนะแต่ว่าอาจจะด้วยกฎหมายแล้วก็ความไม่แน่ใจเนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ยก็ยังไม่ได้กล้านะครับที่จะเข้ามาลงทุนใน ตลาดคริปโตแต่ว่าถ้าเกิดมี Bitcoin ETF เนี่ยซึ่งกลต.สหรัฐรับรองนะครับ คนที่เป็นนักลงทุนสถาบันหรือว่าคนที่มีเงินเยอะๆอะไรพวกนี้คนที่อาจจะอยู่ในโลกการลงทุนดั้งเดิมครับ อาจจะนำเงินบางส่วนนะครับมาลงทุนใน Bitcoin ก็เป็นไปได้นะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้ ราคา Bitcoin เนี่ย มันก็จะสามารถปรับตัวขึ้นไปได้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยทางกลต.สหรัฐนะครับเขาก็ยัง ไม่ได้อนุมัตินะก็ยังมีความกลัวนะว่าตลาดเนี่ยมันยัง manipulate ได้มันยังไม่มีความโปร่งใสเพียงพออะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูในปีนี้ครับว่าจะมีการอนุมัติหรือเปล่านะถ้ามีการอนุมัติเนี่ยผมว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับของ อุตสาหกรรมสินทรัพย์ดิจิทัลแล้วก็ตลาดคริปโตเลยทีเดียวนะครับลอง นึกภาพดูนะครับว่า ตลาดคริปโตเคยมีมูลค่าที่สูงที่สุดเนี่ยก็ ประมาณ3ล้านล้านดอลลาร์3 trillion นะครับแต่ว่าตลาด การลงทุนดั้งเดิมเนี่ยมูลค่ามันเยอะกว่านั้นมากนะครับคือมันเปรียบได้กับเป็น ทะเลสาบกับสระว่ายน้ำเลยนะคือมันต่างกันค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับถ้าเกิดว่าตัวกฎหมายอะไรพวกนี้ครับมันเอื้อต่อ การที่เม็ดเงินจาก ระบบการเงินดั้งเดิมระบบเศรษฐกิจดั้งเดิมเนี่ยเข้ามาในคริปโตเนี่ยมันก็จะส่งผลดีครับต่ออุตสาหกรรมสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยค่อนข้างมากทีเดียวนะก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าแล้วสุดท้ายแล้วครับทางกลต.สหรัฐนี่เขาจะอนุมัติหรือเปล่านะครับ นะครับคราวนี้เนี่ยก็จะมีอีกหนึ่งประเด็นนะว่าพวก Exchange เนี่ยก็อาจจะมาขอใบอนุญาตมากขึ้นก็เป็นไปได้ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันก็ทำให้ความเชื่อมั่นของผู้ลงทุนนะครับ มีมากขึ้น นะฮะแล้วก็ ทำให้เม็ดเงินจาก โลกการเงินดั้งเดิมเศรษฐกิจดั้งเดิมเนี่ยนะครับก็จะเข้ามาสู่ตลาดคริปโตมากขึ้นก็ผมมองว่าจะเป็นเรื่องดีมากกว่านะครับอย่าไปมองว่าการที่มีหน่วยงานกำกับดูแลเนี่ย มันจะเป็นผลร้ายนะครับบางทีการสร้างความเชื่อมั่นนะครับ ให้กับ นักลงทุนเนี่ย อาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าก็ได้ นะครับแล้วก็ต้องดูนะครับว่า หน่วยงานกำกับดูแลอะไรเงี้ยครับเขาจะมี แนวคิดยังไงนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่3เลยนะครับประเด็นนี้นะครับก็คือหน่วยงานกำกับ การเงินทั่วโลกเนี่ย น่าจะมีมาตรการอะไรบางอย่างครับที่จะมากำกับดูแลอุตสาหกรรมคริปโตเพราะปีที่แล้วเนี่ยก็มีทั้งเคสของ Luna นะครับก็มีทั้งเคสของFTX โดยเฉพาะ FTX นี่หนักหนามากเรียกว่าเป็นการฉ้อโกงทางการเงินที่ ใหญ่ที่สุดตั้งแต่ที่สหรัฐเคยมีมาเลยอันนี้คือ คำกล่าวนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดหน่วยงานกำกับดูแลเนี่ยทั้งกลต.นะครับเฟดนะครับทั้งในสหรัฐแล้วก็ยุโรปแล้วก็ประเทศใหญ่ๆเนี่ยครับถ้าเขามีมุมมองที่ยังเป็นบวกต่อตลาดคริปโตแล้วก็สินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับก็จะสอดคล้องกับ หัวข้อที่แล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่าBitcoin ETF เกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีเม็ดเงินจาก สถาบันการเงินนักลงทุนสถาบันเข้ามาอะไรเงี้ยถ้าเกิดการกำกับดูแลเนี่ย มีความเชื่อมั่นให้กับผู้ลงทุนมากขึ้นเนี่ยก็จะมีเม็ดเงินเหล่านี้ครับก็จะ เข้ามานะครับ ก็จะเข้ามาใน อุตสาหกรรมสินทรัพย์ดิจิตอลมากขึ้นแล้วก็จะได้เห็นธนาคารก็ได้นะครับที่เขาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับในอุตสาหกรรมสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับแต่คือตอนนี้ค่อนข้างมั่นใจได้ระดับหนึ่งนะครับว่า ทางการ สหรัฐเนี่ย เขาก็ประกาศแล้วว่าก็ไม่ถึงกับจะแบน 100% นะครับยุโรปก็ไม่ได้แบน 100% นะครับแต่ว่าก็อาจจะต้องกำกับดูแลให้มันมีความโปร่งใสแล้วก็สามารถตรวจสอบได้อะไรเงี้ยนะครับจะไม่เหมือนกับประเทศจีนนะครับถ้าเกิดว่าออกมาเป็นแบบเหมือนประเทศจีนเนี่ยก็คือ แบน 100% นะครับอันนี้ จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต่อตลาดนะครับแต่คิดว่าไม่น่าเกิดเพราะว่าสัญญาณที่ผ่านมาเนี่ยครับก็ค่อนข้างจะบอกไปทางที่ว่านะครับ น่าจะ เอามากำกับดูแลให้มัน มีความโปร่งใสมากกว่าจะแบน 100% เลยอะไรเงี้ยนะครับ นะอันนี้ก็เป็นทางฝั่งของการกำกับดูแลนะครับว่าจะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับในปีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูปัจจัยอื่นกันนะครับอันนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเทรนด์ที่น่าจะเกิดขึ้นในปีนี้เลยนะครับก็คือเรื่องของ Web3 นั่นเองนะครับ Web3 เนี่ยพูดง่ายๆว่ามันก็จะเป็นการนำโลกของบล็อกเชนโลกของคริปโตเนี่ยครับ เข้ามา ในโลกของเศรษฐกิจแล้วก็การเงินแบบดั้งเดิมนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันเริ่มมี บริษัท IT ขนาดใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็น Google นะครับอย่าง Meta นี่ก็เข้ามาแล้วนะครับ ใน โลกของ NFT ก็คืออย่างเราสามารถที่จะมิ้นท์แล้วก็ ซื้อขาย NFT นะครับใน Instagram ได้เลยนะครับMeta ก็เข้ามาทำ Metaverse ใช่ไหมครับ อย่าง Google Cloud เนี่ยก็เข้ามาเกี่ยวในเรื่องของอุตสาหกรรม สินทรัพย์ดิจิทัลตรงที่มาสนับสนุนตัวคนที่เป็น node นะ node ของบล็อกเชนเลยก็มีการร่วมกับ chain ของPolygon ไปแล้วแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็จะมี Amazon Web Service นะก็เป็น Cloud เหมือนกันเนี่ยเขาก็มาร่วมกับ chain อย่าง Avalanche อะไรเงี้ยก็เลยเห็นได้ว่าบริษัท IT ยักษ์ใหญ่เนี่ยก็เข้ามาในโลกของ Web3 มากขึ้นแล้วก็แบรนด์ขนาดใหญ่ด้วยครับก็คือเข้ามาในโลกของ Web3 อาจจะเริ่มจากตัว NFT ก่อนนะแล้วก็ จะเริ่มเห็นนะครับว่า มีหลายๆแบรนด์เลยเนี่ยที่เข้ามาในโลกของ NFT นะครับอย่างเช่นMcDonald's เนี่ยก็มาแล้วนะครับ Starbucks เนี่ยก็เริ่มมีการแจก NFT นะครับให้กับผู้ใช้งานแล้วนะครับมี แบรนด์แฟชั่นแบรนด์อาหารเครื่องดื่มอะไรพวกนี้ครับเรียกได้ว่า เข้ามาในโลกของ NFT ก่อนแล้วอะไรเงี้ยนะครับเพื่อที่จะ เป็นการขยายฐานผู้ใช้งาน ให้มันเข้ามาสู่ในโลกของ Web3 มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็คือถ้าเกิดมีบริษัท มีแบรนด์ระดับโลกเข้ามานะครับมันก็จะเกิดการกระตุ้นให้มันเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่าเป็น mass adoption นั่นเองนะคือคนผู้ใช้งานส่วนใหญ่เนี่ยครับ ก็จะเข้ามาใช้งานมากขึ้นอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่ามันเป็นโลกของคริปโตอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้แต่ว่าแบรนด์หรือว่าธุรกิจที่เราใช้อยู่ที่เขาใช้อยู่ ทุกวันเนี่ยครับมันมีบริการใหม่เขาเข้ามาใช้แล้วที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่ามันเป็นคริปโตนะครับหรือว่าเป็น Web3 นั่นเองนะครับ รวมถึงนะฮะก็จะมี ของ Web3 ก็จะมีหลากหลายอย่าง GameFi อะไรเงี้ยครับเราก็คาดหวังนะครับว่าก็น่าจะมี ค่ายเกมนะครับมีค่ายเกมที่เป็นค่ายเกมที่เรารู้จักกันอะไรเงี้ยครับเข้ามาในโลกของ GameFi อย่างเช่นล่าสุดเลยก็จะมีSquare Enix นะครับก็เป็นค่ายเกมญี่ปุ่นนะครับที่เขาทำเกมFinal Fantasy นะครับตอนนี้เขาก็ประกาศชัดเจนเลยครับว่าก็จะมา ลุยทำเกมที่เป็นบล็อกเชนเกมนะครับเป็นโมเดลแบบ Play to Earn นะแล้วก็มีเรื่องของ NFT เข้ามาอะไรเงี้ยเขาก็ประกาศชัดแล้วครับว่าจะเข้ามาเนี่ยก็ตรงนี้เนี่ยก็น่าจะ สร้างความตื่นเต้นให้กับตลาดได้นะเพราะว่าผู้เล่นรายใหญ่เนี่ยก็เข้ามาในโลกของ Web3 แล้วอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ ก็จะเป็น web3 นะครับก็อยากให้จับตาเลยว่าปีนี้นะเราน่าจะได้ยินคำว่า web3 เนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ คราวนี้เนี่ยยังมีอีกกระแสหนึ่งนะครับก็เรื่องของ DeFi นะครับ DeFi นั่นเองนะก็ ช่วงประมาณปี 2020-2021 เนี่ยก็เรียกว่าเป็นปีทองของ DeFi เลยทีเดียวนะก็ มี product ต่างๆนานาอะไรเข้ามาแต่ว่าก็มีปัญหาเรื่องของ rug pull อะไรไปบ้างอะไรเงี้ยครับคราวนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของการนำ DeFi เนี่ยมาใช้กับระบบการเงินแบบดั้งเดิมเกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะครับตอนนี้เริ่มมีการทดลองแล้วนะครับอย่างเช่นJP Morgan นะครับที่สิงคโปร์เนี่ยก็เริ่มมีการนำเทคโนโลยี DeFi คือเอา Public Blockchain เนี่ยครับมาใช้ในการทำธุรกรรมโอนเงินระหว่างประเทศแล้วนะครับ และอย่างธนาคารในยุโรปเนี่ยก็เริ่มมีการศึกษาเรื่องของ DeFi นะครับมาใช้ระบบการเงินจริงนะก็ นะครับอาจจะไม่ถึงขั้นแบบเป็น DeFi อย่างที่เราคุ้นเคยกันหรือเรื่องของ yield farming เรื่องของ lending อะไรเงี้ยก็ตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้ถูกนำมาใช้ในระบบธนาคารแต่ก็ไม่แน่นะครับว่าธนาคารเหล่านี้เนี่ย ธนาคารที่เป็นธนาคารขนาดใหญ่นะก็อาจจะเริ่มต้นนะครับในการศึกษาเรื่องของ DeFi ก็ได้นะครับแล้วก็เอามาใช้กับผู้ใช้งานทั่วไปนะครับอาจจะไม่เหมือนกับรูปแบบ DeFi ที่เราเคย ได้ลงทุนหรือใช้งานอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างน้อยเนี่ย ก็จะเป็นการเอาเทคโนโลยีบล็อกเชนอะไรเงี้ยครับเข้ามาในโลก การเงินแบบดั้งเดิมก็ น่าจะทำให้การใช้งาน DeFi เนี่ยครับมันมีความ หลากหลายแล้วก็เข้าสู่ mass adoption นะครับได้มากขึ้นก็เป็นไปได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็นะที่ผมได้เล่ามาเนี่ยก็จะเป็นเทรนด์นะครับของ ตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับที่คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในปีนี้นะผมสรุปปิดท้ายแล้วกันนะครับก็คือ ก็จับตานะครับว่า จะมีการจัดตั้งกองทุน Bitcoin ETF ที่เป็นตลาดสปอตหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดขึ้นนี้ก็น่าจะทำให้มีแรงซื้อมี demand นะครับใน Bitcoin กลับขึ้นมาจากนักลงทุนสถาบันเนี่ยค่อนข้างมากนะครับแล้วก็นโยบายการเงินของเฟดต้องกลับลำนะครับคือจากขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยต้องคงดอกเบี้ยหรือว่าลดดอกเบี้ยก็จะส่งผลดีต่อตลาดนะครับแล้วก็การกำกับดูแลของหน่วยงานการเงินทั่วโลกเนี่ยก็น่าจะ มีการผ่อนคลายต่อ Bitcoin แล้วก็เอื้อต่อการที่มีนักลงทุนหน้าใหม่นะครับเข้ามาในตลาดมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของฝั่ง demand บ้างนะครับทางเทคโนโลยีที่มันเกิดขึ้นแล้วอย่าง DeFi อะไรเงี้ยก็เราก็คาดหวังนะครับว่า DeFi เนี่ยจะเริ่มมีการ ใช้จะเริ่มนะครับมีการใช้งานที่ เข้าไปอยู่ในโลกของระบบการเงิน แบบดั้งเดิมมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้เกิดตัว mass adoption เนี่ยและที่สำคัญเลยนะครับว่า Web3 จะเกิดขึ้นได้หรือเปล่านะตอนนี้กระแสของ Web3 เนี่ย มาแรงมากทีเดียวนะอยากให้จับตาคำนี้ไว้เลยนะครับแบรนด์ดังๆบริษัทขนาดใหญ่แบรนด์ IT อย่างเงี้ยครับก็เรียกได้ว่าเข้ามาในสู่โลกของ web3 เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น สรุปคร่าวๆนะครับว่าโลกของสินทรัพย์ดิจิทัลในปีนี้เนี่ยเราคาดหวังนะครับว่าน่าจะเห็น อะไรเกิดขึ้นบ้าง นะครับ แล้วก็เรามาติดตามกันนะว่าปีนี้มันจะเป็นตามที่ผมได้มีการคาดการณ์ไว้หรือเปล่า แล้วก็ตลาดจะมีความคึกคักแค่ไหนอะไรเงี้ยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงมีเนื้อหาประมาณเท่านี้นะครับ ก็ ฝากด้วยนะครับว่าก็ช่วยกันกด Subscribe นะครับ กดแชร์นะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะให้มีติดตามคอนเทนต์ของช่อง YouTube ของ Editor Gap นะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ที่เรามาเล่ากันนะครับสำหรับปีนี้ผมก็คงมีการทำคลิป YouTube ออกมาอีกเรื่อยๆนะก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้อง ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ